ใต้ฝ่าพระบาทเองเนี่ย มีการ รับมือกับปัญหาในชีวิตยังไงบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกนะคะว่าเป็นเด็กวัดค่ะ
พระพุทธเจ้าค่ะ
คืออยู่วัดป่าบ้านตาดกับหลวงตามหาบัวมาสิบห้าปี คนเราเนี่ยอยู่ในสังคม ยังไงมีแน่สิ่งกระทบ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ขอเรียกว่าสิ่งกระทบ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นจากทางสื่อตา เสียงอะไรที่เราได้ยินมา เรารับมาเนี่ย มันย่อมมีทั้งดีและไม่ดี เพราะพระท่านบอกว่า สรรเสริญก็คู่กับนินทา
พระพุทธเจ้าค่ะ
อยู่ในโลกนี้มันเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าสมมตินินทาว่าร้ายหรืออะไร ถ้ามากระทบใจเราเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือว่าพิจารณาตัวเองก่อน พระท่านสอนให้พิจารณา แล้วท่านสอนให้พิจารณาตัวเองก่อน ที่จะไปพิจารณาคนอื่นๆ เราต้องดูตัวเราเองก่อน พิจารณาตัวเองก่อนว่าเสียงที่มากระทบที่เขาว่าเราเนี่ย มันเป็นจริงไหม เราเป็นจริงอย่างที่เขาว่าไหม ถ้าเราเป็นจริง ต้องแก้ไขที่ตัวเอง
พระพุทธเจ้าค่ะ
แก้ไขเสร็จแล้วก็วาง แต่ถ้าไม่เป็นจริง ก็พิจารณาแล้วไม่เป็นจริง วางเลยค่ะ ต้องขอพูดเล่นๆว่า ถ้ามีของเนี่ย ถ้าเราแบกไว้มันหนักไหม มันหนักค่ะ การปล่อยวางเนี่ยวางเนี่ยโอ้ยมันเบามันสบาย เพราะฉะนั้นต้องปล่อยวาง ให้อภัยได้
แต่บางครั้งมันดูเหมือนจะยากนะพระพุทธเจ้าค่ะ
อ่า
อย่างอย่างข้าพุทธเจ้าเองนะครับรู้สึกว่า มัน ข้าพุทธเจ้าอาจจะโรคจิตคือมันยังแบกอยู่ได้ทั้งที่มันควรจะต้องปล่อย มีความรู้สึกว่าโอ๊ยพนักงานจะดูแลยังไงเนาะโอ๊ยเครียดเรื่องงาน มันไม่สามารถกลับบ้านไปแล้วปิดประตูแล้วนอนชัตดาวน์ใช้คำนี้ดีกว่าพระพุทธเจ้าค่ะทำไม่ได้
ต้องค่อยๆทำค่ะ คือสิ่งนี้นี่ เป็นสิ่งที่ทำยากค่ะ อย่างอย่างตัวท่านเองนี่เดี๋ยวนี้โทสะก็ไม่มีแล้ว คือเฉยๆ ใครทำอะไรก็ ปล่อย ปล่อยวางหมด ถึงเวลานอน แต่ก่อนเป็นคนนอนไม่หลับนะคะ สมัยก่อน สมัยสาวๆนี่ยังนอนไม่หลับ แต่พอมาตอนตอนหลังๆนี่มาอยู่กับหลวงตามหาบัว ท่านท่านบอกว่าถึงเวลานอน ก็ต้องบอกตัวเองว่าตอนนี้ถึงเวลานอนแล้วนะ ทุกอย่างวางไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยคิดต่อ ตอนแรกทำยากค่ะ แต่สิ่งที่จะช่วยได้ในการทำ คือการ นั่งสมาธิค่ะ พอจิตนิ่งปั๊บเนี่ย ความสงบนั้น มันจะกลายเป็นความสุขนะ
ทุกวันนี้ ทูลกระหม่อมมีความสุขทุกวันเวลาที่ตื่นมาไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
อ่าก็ไม่ทุกวันหรอกค่ะ คือว่าชีวิตคนเรานี่ก็มีต้องมีเกิดมาในโลกนี้นี่ต้องมีสิ่งที่ทั้งถูกใจไม่ถูกใจ
พระพุทธเจ้าค่ะ
มีทั้งนั้นนะแต่ว่า เพียงแต่มากระทบ ตัวตัวฉันเองเนี่ยถ้าถ้ามากระทบแล้ววางได้เร็วสักแค่ไหนเท่านั้น ต้องหัดวางให้เร็ว
กระหม่อมบอกว่าทรงเป็นเด็กวัด ตอนที่อยู่กับตอนที่ทรงเสด็จไปที่อุดร ที่วัดของหลวงตามหาบัวเนี่ยอยู่ได้ข่าวว่าทรง ออยู่ในกุฏิที่เล็กๆง่ายๆใช่ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ กุฏิมีห้องห้องเดียว แล้วก็นอนกับพื้น ห้องน้ำก็ห้องเล็กๆห้องน้ำเล็กเกือบเท่าห้องน้ำในเครื่องบิน
ทรงอยู่ได้เหรอพระพุทธเจ้าค่ะ
ได้ อยู่มาหลายปีแล้ว
แต่ตั้งแต่ ทูลกระหม่อมโตขึ้นมาเนี่ยคืออยู่อย่างพอเพียงสบายๆแต่ว่าวันนี้ต้องตัดทุกอย่างทิ้งเนี่ย
ค่ะ
มันทำใจยังไง
มัน หลวงตาท่านมีวิธีสอนให้ทำใจ คือว่าตอนที่เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวใหม่ๆ ท่านยังไม่ให้มาอยู่ในวัด
พระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านบอกว่าขอเตรียมความพร้อมก่อนท่านให้ไปอยู่โรงแรมตีสี่กว่าๆเริ่มด้วยการใส่บาตร ตอนเช้าพอใส่บาตรเสร็จก็จะเดินตามท่านเข้าไป รับประทานอาหารเช้าพร้อมกับพระ แล้วหลังจากนั้นท่านก็จะเทศน์ และเทศเสร็จแล้วท่านก็จะให้พรเป็นอันจบกิจวัตรตอนเช้าส่วนตอนบ่ายจะเข้าไป ที่กุฏิหลวงตา และท่านก็จะสอนตัวต่อตัวแบบที่ว่า ติวเข้มเลยว่าควรจะทำตัวยังไงและกิจวัตรประจำวันควรจะเป็นยังไง
หลวงตาสอนอะไรพระพุทธเจ้าค่ะ ที่จำได้ที่ทรงจำได้ขึ้นใจขึ้น
โอ้ย สอน สอนมากมายแต่ว่าหลักใหญ่ๆ คือท่านสอนว่า ทุกอย่างเนี่ย สำคัญที่ใจ
พระพุทธเจ้าค่ะ
คนเรามีใจเป็นประธาน ถ้าใจดีแล้วเนี่ย ทุกอย่าง ก็จะดีตามด้วย แล้วก็ท่านก็สอนอย่างเวลามีความทุกข์ก็ไปหาท่าน ท่านก็สอนว่า อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถจะดึงมาแก้ไขได้ เพราะฉะนั้น เรื่องในอดีต ให้ปล่อยวางไปเลยอย่าคิด
หลวงตาดุไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ดุค่ะและท่านสอนต่อด้วยนะคะว่า อนาคต เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ไม่ควรจะไปคาดเดา หรือจินตนาการเพราะนั่นจะทำให้ฟุ้งซ่าน ขอให้อยู่ในปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตก็จะดีเอง
ทรง เรียกหลวงตาว่าอย่างไรพระพุทธเจ้าค่ะ
เรียกว่าท่านพ่อค่ะ
ท่านพ่อ หลวงตาเรียกใต้ฝ่าพระบาทว่าด้วยชื่ออะไรพระพุทธเจ้า
เอ่อท่านเรียกทูลกระหม่อมลูก
ทูลกระหม่อมลูกหลังจากที่หลวงตามหาบัวจาก โลกของเราไปแล้วเนี่ยณปัจจุบัน ทรงรู้สึกอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าค่ะณวินาทีนี้
อืมต้องใช้คำว่าว้าเหวเหมือนกัน แต่ว่า ก็มานึกถึงว่าหลวงตาท่านสอนบอกว่า ให้เก็บพ่อไว้ในใจ ถ้าเก็บพ่อไว้ในใจแล้วพ่อจะอยู่กับทูลกระหม่อมลูกตลอดไป
ทุกกระหม่อมอยากฝึก ธรรมะเองเนี่ยอยากจะไปถึงขั้นไหนพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่คิดเอื้อมไกล คิดแค่ว่า อยากจะเป็นขั้นต้น
พระพุทธเจ้าค่ะ
คือพระโสดาบัน ตามความเชื่อของ พระพุทธศาสนา ถ้าได้เป็นพระโสดาบันเมื่อไหร่แล้ว จิตจะไม่มีวันตกไปอยู่ในความชั่ว มันจะดีก็จะดีไปตลอดแล้วก็ ต้องมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ บ้างก็อีกเจ็ดชาติบ้างก็อีกสามชาติบ้างก็ชาติเดียว อันนี้ที่ท่านเขียนไว้ในพระไตรปิฎก แล้วก็ คือว่าอืมที่พูดถึงเรื่องว่าชาติ กี่ชาติกี่ชาติ เอ๊ะเดี๋ยวไม่ทราบใครสัมภาษณ์ใครนะคือต้องถามคุณวูดดี้ว่าคุณวูดดี้นี่ อยากเกิดอีกไหมคะ
ข้าพระพุทธเจ้า ยอมรับว่าอยากพระพุทธเจ้าค่ะเรามีความสุขที่อยู่บนโลกนี้เราไม่อยากทิ้งโลกเราไม่อยากตาย แต่ทุกคนบอกบอกว่าจะต้องตายเราควรต้องตายแล้วก็แล้วก็ไปเลยจากโลกนี้และนั่นคือหรือไม่ก็นิพพานหรืออะไรสักอย่างและคุณจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงแต่ข้าพระพุทธเจ้ายังมีความรู้สึกว่าข้าพระพุทธเจ้ายังยึดติดอยู่อะพระพุทธเจ้าค่ะ
อันนี้
ไม่อยากตายพระพุทธเจ้าค่ะ
คนเราเกิดมาก็ต้องตายกันทุกคนเพราะฉะนั้นนี่ การเกิดนี่ก็เป็นทุกข์แล้วเพราะว่าอันนี้สังเกตดูนะคะคุณวูดดี้เด็กเกิดมาเนี่ยมีมีคนไหนไหมที่เกิดมาแล้วหัวเราะ เกิดมาแล้วมีแต่ร้องไห้ทั้งนั้นน่ะ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ออกมาก็ร้องไห้เลย
พระพุทธเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นมีทุกข์ค่ะ
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วการแก่ อืมก็คนก็ส่วนใหญ่มากก็ไม่อยากแก่
พระพุทธเจ้าค่ะ
และการเจ็บแน่นอนไม่มีใครอยากเจ็บ
พระพุทธเจ้าค่ะ
และไม่มีใครอยากตาย เพราะฉะนั้นถ้ามาเกิดเนี่ยคุณวูดดี้ก็จะต้องซ้ำๆกับไอ้การความทุกข์กับของการเกิดแก่เจ็บตายอันนี้แค่หลักๆเท่านั้นถ้าจะแจ้งให้ละเอียดเนี่ยความทุกข์บนโลกมนุษย์นี่มีอีกเยอะเลยสู้ไปให้พ้นเลยไม่ดีกว่าเลย
ตาย อยากตายแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ตอนฟังฟังพระองค์ท่านแต่แล้วอยากตายแล้วอย่างนี้สมมติสำหรับผู้หญิงบางคน ผู้หญิงบางคนเนี่ยจะยึดติดกับแบรนด์เนมใช่ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะ
สำหรับ ทูลกระหม่อมเองเนี่ยมองยังไงหลังจากที่เราศึกษาเรื่องของธรรมะแล้วเนี่ยเราสามารถตัดทิ้งได้ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ชอบยังชอบนะแต่ว่าไม่ถึงกับติด
พระพุทธเจ้าค่ะ
เพราะว่าหลวงตาท่านก็สอนให้ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น แต่จริงๆแล้วตัวฉันเป็นคนยังเป็นคนชอบแต่งตัว
พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ยังเหมือนผู้หญิงธรรมดาแต่ว่า บาปในส่วนอื่นๆมามาอยู่กับหลวงตาก็ ลดลงไปเยอะคือไม่ ไม่ ไม่ทำบาปอะไรอย่างอื่นและอย่าง การฆ่าสัตว์นี่ แม้แต่ มดแม้แต่ยุงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ตบแล้ว
แต่เคยตบใช่ไหมพระพุทธเจ้า
เคยสมัยก่อนเคยค่ะ แต่ตอนหลังนี่ไม่แล้ว
แล้วทำยังไงล่ะพระพุทธเจ้าค่ะตอนที่นั่งสมาธิแล้วมันไต่ขึ้นมากัดไม่ เป่าหรือว่าทรงเป่าหรือว่ายังไง
ก็ปากบางทีก็เอาปากเป่าถ้าถ้าตัวมันเบาๆถ้าตัวมันมดมันตัวโตหน่อยก็ค่อยคีบไปแล้วไปปล่อยข้างนอก
เจ้าค่ะ ทรงเดินออกไป
เอาไปปล่อยข้างนอกค่ะ
แล้วแล้วมดเจ้ามดตัวน้อยๆเนี่ยไม่กัดแล้ว
ไม่กัด สงสัยมันเรียนธรรมะด้วย
สงสัยพระพุทธเจ้าค่ะทรงหวังนิพพานหรือไม่พระพุทธเจ้าค่ะ
นิพพาน ก็อยากนะแต่ว่ารู้ว่าในชาตินี้คงไม่ได้ เพราะว่ายัง ถูก ผูกมัดด้วยหน้าที่ ในการที่ คือเกิดมาเป็นลูกพระเจ้าอยู่หัวหน้าที่มากมาย เพราะนั้นยังต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางโลกมาก จริงๆแล้วเคยคิดเคยคิดว่าอยากจะไปอยู่วัดเลย แต่ว่ารู้สึกว่า ไม่เป็นที่ยอมรับของญาติญาติมิตรก็เลย ก็เลยไปไปมามาเสาร์อาทิตย์มาไปอยู่วัด
ไม่เป็นที่ยอมรับหมายความว่าอะไรพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ คือเขาไม่อยากให้เขาเขาเขากลัวว่าจะหลุดไปเลยอ่ะ คือ
ไปทางสายนั้นเลย
ใช่กลัวจะไปทางสายนั้นเลยแล้วแล้วเดี๋ยวก็แค่ว่าเขาก็ห่วงกันว่าอืมแล้วจะติดต่อได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถ้า ไปเป็นอุบาสิกาอยู่ที่วัดเลย
นอกจากปฏิบัติธรรมแล้วใต้ฝ่าพระบาทยังทรงเป็นกำลังสำคัญในการดำเนินงานโครงการพระป่าทองคำนะช่วยชาติของหลวงตาณปัจจุบันโครงการนี้ดำเนินไปถึงขั้นใดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ตอนนี้ทองที่ได้ ก่อนหลวงตาจะละสังขารนี่คืออยู่ที่สิบสองตัน ในคลังหลวง
พระพุทธเจ้าค่ะ
แต่ช่วงที่หลวงตาละสังขารไปแล้วตอนที่ รอพระราชทานเพลิงอยู่ หนึ่งเดือนนี่ ก็มีคนมาบริจาคทั้งเงินทั้งทองเข้าใจว่าคงจะถึงสิบสามตันแล้ว เพราะว่าคนมาบริจาคเยอะเหลือเกินแล้วเงินเนี่ย
พระพุทธเจ้าค่ะ
พูดแล้วไม่น่าเชื่อ แค่สามสิบวัน ได้มาหกร้อยล้าน
โอ้
แต่หกร้อยล้านนี่หลวงตาก็เขียนไว้ในพินัยกรรมอย่างชัดเจนว่าให้ไปซื้อทองเข้าคลังหลวง ท่านระบุชัดเจนเลย จริงๆก็อยากจะดำเนินเจตนารมณ์ต่อจากหลวงตาเหมือนกัน แต่ก็เกรงว่าบารมีของตัวฉันเองเนี่ยจะไม่พอจะไม่เท่าหลวงตา ก็อาจจะทำได้แต่ช้าหน่อย
ทรงกันแสงหรือร้องไห้ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าหลวงตาสั่งไว้ว่าไม่ให้ร้องไห้ แต่มันก็มันก็จุกๆไงเกือบๆเหมือนกันนะ
มันน่าจึกบ้างสิใช่ไหมพระเจ้า
ใช่ แล้วก็ที่รู้สึกมาอีกตอนหนึ่ง คือตอนเผา
พระพุทธเจ้าค่ะ
เผา แล้วพอไปเห็นอัฐิท่านนี่ตอนนั้นอีกนั่นก็อีกจึกหนึ่งว่าเอ๊ะใจจะทนได้ไหม เพราะว่าเคยเห็นท่านเป็นองค์ๆเคยคุยกับท่านแล้วนี่มาดูอีกทีเป็นกระดูกไปแล้วเนี่ยคือว่า หลวงตาท่านอาจจะ อยากให้เป็นอย่างนั้นท่านอยากท่านอาจจะอยากให้ดูก็จะได้พิจารณาได้แล้วก็ปลง ไม่ยึดติด